ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ณ โอกาสนี้ จะได้กล่าวธรรมะ อันเป็นคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับความรู้ และเป็นแนวคิด ของบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ความจริง เรื่องของธรรมะนั้น ท่านทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟังและได้ศึกษามามากต่อมากแล้ว การศึกษาธรรมะ ตามแนวทางแห่งพระพุทธศาสนา เรามุ่งที่จะศึกษาให้รู้สภาพความเป็นจริงของสิ่งทั้งปวง ศาสนาพุทธ คำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นเรื่องของความจริงของสภาวะธรรม เพื่อจะทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟัง อาตมาอาจจะขอแบ่งคำสอน หรือคำที่เรียกว่าธรรมะนั้นออกเป็นสองประเภทก่อน ธรรมะที่เราถือว่าเป็นคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แบ่งออกได้เป็นสองประเภท ประเภทหนึ่งเรียกว่าสภาวะธรรม อีกประเภทหนึ่ง เป็นธรรมะคำสอน ธรรมะประเภทที่เป็นสภาวะธรรมนั้น เป็นสิ่งที่มีมาก่อนพระพุทธเจ้าเกิด ที่เรายอมรับว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เพราะเหตุว่าความจริงของสภาวะธรรม พระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงรู้ เช่นรู้ อริยสัจธรรมทั้งสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เป็นต้น อันนี้มีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นรู้ คนอื่นถึงแม้ว่าจะมีส่วนรู้อยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่รู้เหตุรู้ผล และรู้ไม่ซึ้งเหมือนพระพุทธเจ้า อนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเป็นกฎความจริงของสภาวะธรรม ที่จะเป็นไปนั้น พระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงทราบ และเป็นผู้ทรงรู้จริง เมื่อก่อนที่พระพุทธเจ้ายังไม่เกิดนั้น ความเปลี่ยนแปลงของสภาวะธรรมซึ่งเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานั้น เขาก็มีการเปลี่ยนแปลงมาก่อนแล้ว แต่ถึงจะมีผู้รู้อยู่บ้างแต่ก็ยังไม่ละเอียด ยังรู้ไม่ถึงแก่น แต่เมื่อพระพุทธเจ้ามารู้แจ้งเห็นจริงแล้ว จึงเอาแก่นแท้แห่งอนิจจังทุกขังอนัตตา ออกมาแสดงตีแผ่ให้ชาวโลกได้รู้ข้อเท็จจริง ทีนี้คำว่าสภาวะธรรม หมายถึงอะไรบ้าง เราทุกคนมีสภาวะธรรม ที่เราถือว่าเป็นสมบัติของเรา มีประจำตัวกันอยู่ทุกคน สภาวะธรรมอันนั้นคืออะไรคือกายกับใจ กายกับใจนี่แหละคือสภาวะธรรม นอกจากกายกับใจจะเป็นสภาวะธรรมแล้ว สถานการณ์และสิ่งแวดล้อมทั้งหลายที่เราประสบอยู่ทุกเวลา อันนั้นก็คือสภาวะธรรม แม้แต่วิชาความรู้ที่เราเรียนมา จะเป็นแขนงไหนศาสตร์ไหนก็ตาม สิ่งเหล่านั้นก็คือสภาวะธรรมทั้งสิ้น นี่แหละคือสภาวะธรรมอันเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้ารู้แจ้งเห็นจริงมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาวะธรรมอันเป็นของของเราคือกายกับใจนี่ นอกจากพระพุทธเจ้าจะทรงรู้ความเป็นจริงของมันแล้ว ก็ยังสามารถที่จะทรงทราบว่าสภาวะธรรมนี้มันเกิดมาเพราะ อาศัยอะไรเป็นเหตุ คนที่เกิดมาเป็นคนนี่อาศัยอะไรเป็นเหตุให้เกิดมาเป็นคน อันนี้พระพุทธเจ้าก็ทราบ เหตุที่ทำให้คนต้องเกิดมาเป็นคน ก็เพราะอาศัยว่าคน พยายามรักษาศีลห้า รักษากรรมบถ10เมื่อใครทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดี ผู้นั้นมีคติอันเที่ยงแท้จะต้องเกิดมาเป็นคน อันนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบ เมื่อก่อนพระพุทธเจ้ายังไม่เกิดยังไม่มีใครเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความแก่ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย พระพุทธเจ้าก็สอนให้เราพิจารณาให้รู้ซึ้งเห็นจริง ตามความเป็นจริงของมัน บางท่านอาจจะคิดว่า ความแก่ความเจ็บและความตาย ใครๆเขาก็รู้กันอยู่ ว่าทุกคนเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ทำไมหนอพระพุทธเจ้าจึงให้มาพิจารณาดูความแก่ความเจ็บและความตาย ที่พระองค์ให้พิจารณาความแก่ความเจ็บความตาย ก็เพื่อเป็นอุบายให้สาธุชน รู้แจ้งเห็นจริง ถึงแก่นแท้แห่งความแก่ความเจ็บและความตาย ที่เราได้ยินได้ฟังหรือรู้มานั้น เป็นแต่เพียงรู้ด้วยสัญญา ว่าเราจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายแต่มันยังไม่ซึ้งถึงจิตถึงใจ จิตใจของเราจึงไม่ยอมรับสิ่งเหล่านั้น เมื่อเราไม่ยอมรับรู้สภาพความเป็นจริงของสิ่งเหล่านั้น เราย่อมเกิดมีความรู้สึกฝืนกฎของความเป็นจริง ในเมื่อประสบความแก่เราเกิดทุกข์ ประสบความเจ็บเราทุกข์ ประสบความตายเราทุกข์ หรือคิดว่าเราจะตายเราก็เกิดทุกข์ขึ้นมาทันที ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะเหตุว่า เราไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริงว่าเราจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ไปรู้สึกฝืนกฎของความเป็นจริง เราจึงพากันเกิดทุกข์ สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าทรงทราบ ในเมื่อพระองค์ทรงทราบแล้ว ก็นำมาสั่งสอน พุทธบริษัทซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระองค์ท่าน ให้มันพิจารณาให้รู้ถึงสภาพความเป็นจริง เริ่มต้นแต่ว่าชราธัมโมหิ เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิเรามีความตายเป็นธรรมดา จะพ้นจากความตายไปไม่ได้ ที่สอนให้พิจารณาอย่างนั้นก็เพราะให้เรารู้ซึ้งถึงสภาพความเป็นจริง เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะในการปฏิบัติธรรมะ ตามหลักของพระพุทธศาสนานั้น เรามุ่งที่จะทำจิตใจของเราให้รู้สภาพความเป็นจริงให้ลึกซึ้งถึงจิตถึงใจ แล้วจิตใจมันจะได้ยอมรับสภาพความเป็นจริงภายหลังจะไม่เกิดฝืนกฎธรรมชาติของสภาวะธรรม ในเมื่อเราไม่ฝืนกฎธรรมชาติของสภาวะธรรมจิตใจก็ปล่อยวางสบาย เมื่อสิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่เราไม่วิตกกังวล เพราะเรารู้ซึ้งเห็นจริงแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องของสภาวะธรรมและความเป็นไปของสภาวะธรรม ความเป็นไปของสภาวะธรรมส่วนรวมก็คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นเอง อันนี้เป็น ธรรมะส่วนสภาวะธรรมเรายอมรับว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยที่พระองค์เป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริง และอีกอันหนึ่งนั้นคือธรรมะคำสอน เมื่อพูดถึงธรรมะคือคำสอน ก็หมายถึงศีลสมาธิปัญญานั่นเอง วันนี้ พุทธบริษัททั้งหลาย มีความสนใจในการปฏิบัติธรรมในทางด้านจิต การปฏิบัติธรรมในทางด้านจิตนั้น เราจะต้องเริ่มต้นด้วย ทำตนเป็นผู้มีศีล ศีลนี่เป็นสิ่งสำคัญ เป็นคุณธรรมอันเป็นภาคพื้นเป็นการปรับ กายวาจาและใจให้อยู่ในสภาพปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้า อันเป็นศีลที่ฆราวาสโดยทั่วๆไปจะพึงสมาทานปฏิบัติ เป็นศีล <coughs> ซึ่งเป็นหลักใหญ่และเป็นศีลที่สำคัญ ศีล10ศีล8ศีล10ศีล227ก็รวมลงอยู่ในศีลห้าข้อ จะเป็นผู้ใดก็ตาม ในเมื่อมาตั้งใจที่จะสมาทานรักษาศีลห้าข้อ เมื่อทำศีลห้าให้บริสุทธิ์แล้ว และตั้งใจทำสมาธิภาวนา ก็สามารถที่จะทำจิตให้มีความสงบรู้ซึ้งเห็นจริงในสภาวะธรรมตามความเป็นจริง ไม่เฉพาะแต่เท่านั้นยังสามารถให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ ยกตัวอย่างเช่นอุบาสกอุบาสิกาในอดีตสมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ก็มีหลายท่าน เช่นพระนางวิสาขามหาอุบาสิกาท่านอนาถบิณฑิกะติดิกะมหาเศรษฐี ท่านก็เป็นผู้ครองเหย้าครองเรือน แล้วก็มีศีลเพียง5 ข้อเท่านั้น และท่านปฏิบัติธรรมก็ได้บรรลุพระโสดาบัน คนในสมัยปัจจุบันนี้มีแต่เพียงแค่ศีลห้า ก็ยังถือว่าเราน้อยหน้าต่ำตา ศีลของเราไม่มาก บางท่านก็สงสัยว่ามีศีลห้าไม่สามารถที่จะปฏิบัติให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ อันนี้เป็นการเข้าใจผิด ความจริงศีลห้าข้อนี้ มันเป็นศีลที่ กำจัดบาปกรรม หรือเป็นการตัดผลเพิ่มของบาปกรรม ที่เราจะพึงทำด้วยกายวาจา เช่นอย่างปาณาติบาตการเว้นจากการฆ่าสัตว์อทินนาทานเว้นจากการหยิบสิ่งของที่เขาไม่อนุญาต กาเมสุมิจฉาจารเว้นจากการประพฤติผิดในกาม มุสาวาทพูดเท็จสุราดื่มของมึนเมา ถ้าใครสมาทานรักษาศีลห้าข้อนี้ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว ได้ชื่อว่าเป็นการตัดผลเพิ่มของบาป บาปกรรมที่เราทำที่จะต้องไปเสวยผลคือ ไปตกนรก หรือไปทรมานในสถานที่หาความเจริญมิได้นั้น มีแต่การละเมิดศีลห้าข้อเท่านั้น ส่วนอื่นซึ่ง เราทำลงไป แม้จะเป็นบาปอยู่บ้างก็เป็นแต่เพียงความมัวหมองภายในจิตใจเท่านั้น แต่ถ้าใครมีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์ มีหวังที่จะทำสมาธิ ปฏิบัติธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมรู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรมได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่สามารถที่จะมีศีลมากๆขึ้นไปกว่านั้น ก็อย่าพึงทำความน้อยอกน้อยใจว่าศีลเราน้อยเหลือเกินมันจะไม่ถึงพระนิพพานอันนั้นเป็นการเข้าใจผิด ก่อนที่เราจะเพิ่มศีลของตัวเองให้มันมากๆขึ้นไปนั้น เราจะต้องพิจารณาถึงสมรรถภาพของตัวเองว่าเราสามารถจะรักษาศีลมากๆได้หรือไม่ ถ้าเรายังไม่มีสมรรถภาพพอที่จะรักษาศีลมากๆได้เราก็ให้มั่นคงแต่เพียงในศีลห้าเท่านั้น ทีนี้ฆราวาสโดยทั่วไป มีแต่เพียงศีลห้า เว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามุสาวาทแต่เว้นการเสพสุรา เรายังประดับตกแต่ง ด้วยระเบียบของหอมเครื่องย้อมเครื่องทาได้ ดูการ ดูหนังดูละครหรือประโคมขับดนตรีอะไรต่างๆก็ได้ นอนบนที่นอนที่สูงที่ใหญ่ก็ได้ไม่ผิดศีล แต่ถ้าเราไปเพิ่มขึ้น เพิ่มข้อวิกาลโภเข้าไป แต่ว่าอดข้าวเย็นไม่ได้ เพิ่มข้อมาลาเข้าไปแต่ว่าเว้นจากประดับตกแต่งไม่ได้ เพิ่มข้อนัจคีเข้าไปแต่เว้นจากการดูฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีไม่ได้ เว้นข้ออุจจาเข้าไปแต่ก็ยังพอใจนอนในที่นอนที่สูงที่ใหญ่ เราก็รักษาไม่ได้ เป็นการหาเรื่องเพิ่มบาปให้แก่ตนเองโดยไม่มีเหตุผล เพราะฉะนั้นการที่จะตั้งใจรักษาศีลให้มากๆนั้น ต้องดูสมรรถภาพของตัวเอง เมื่อเรามีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วตั้งใจทำสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนาไป เมื่อเราภาวนาเป็นแล้วศีลมันจะเพิ่มขึ้นเอง ไม่เฉพาะแต่ศีล8ศีล10เท่านั้น เมื่อมีศีลห้ามีสมาธิมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรม ความเป็นของตัวเองซึ่งมันเกิดขึ้นในจิตนั่นแหละ ความที่จิตสงบเป็นสมาธิความที่มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรม สามารถทำจิตให้อยู่ในสภาพปกติได้นั่นแหละ มันจะเป็นอุบายเพิ่มศีลขึ้นไปอย่าว่าแต่เพียง227ข้อ ต่อให้หมื่นข้อแสนข้อมันก็เพิ่มได้ ถ้าพื้นฐานของจิตใจดีแล้ว เพราะฉะนั้นใครจะปฏิบัติธรรม จะขยับฐานะของการปฏิบัติของตนเองให้สูงยิ่งขึ้นไปเพียงใดแค่ไหนก็ขอให้พิจารณาดูสมรรถภาพของตัวเอง อย่าไปทำอย่างงมงายทำอย่างมีเหตุมีผล เช่นคำว่ารักษาอุโบสถ ได้บุญมาก แต่ในเมื่อเราไปรักษาอุโบสถอดข้าวเย็น เราได้รับทุกขเวทนา อย่างในสมัยที่อาตมาเป็นพระเล็กเณรน้อยอยู่กับท่านอาจารย์เสา แล้วก็ไปพอใจติดใจในคำว่าการอดข้าว บางทีก็ชวนกันอดข้าว3 วัน 5 วัน 7 วัน บางทีก็อดกันกระทั่งถึง9 วันก็มี <coughs> แต่เมื่ออดลงไปแล้ว ผลที่ได้รับ มันก็ ไม่ได้รับผลเท่าที่ควร การอดเนี่ย ทำให้เราเกิดความเพลียความหิว ในเมื่อร่างกายมันเกิดความหิวไม่ได้อาหารบำรุงมันก็อ่อนเพลีย ในเมื่อความอ่อนเพลียเกิดขึ้นเราก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่ แทนที่มันจะได้ผลดีก็เลยขาดทุน ดีไม่ดีทำให้เกิดโรคทางกายโรคกระเพาะโรคลำไส้ ต้องทนทุกข์ทรมานพยาบาลรักษากันไปเป็นเวลานานๆกว่าจะหาย เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เราจะทำลงไป ที่เราถือว่าเป็นข้อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือปฏิบัติจริง เราอย่าปฏิบัติกันอย่างงมงาย ทำให้มันมีเหตุมีผลพิจารณาดูสมรรถภาพของร่างกายและจิตใจของตัวเองว่าจะมีความสามารถเพียงใดหรือไม่ อันนี้อาตมาขอให้คติเอาไว้ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการปฏิบัติสมาธิกันดีกว่า ไอ้เรื่องของการปฏิบัติสมาธินี่ก็หมายถึงการทำสมถวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง ซึ่งท่านทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟังกันมามากต่อมากแล้ว แต่ในบางครั้งบางคราวเราอาจจะมีความสงสัยว่าเราจะปฏิบัติอย่างไหนแบบใด จึงจะได้ผลดี บางท่านก็เคยไปถามว่าหลวงพ่ออยากจะปฏิบัติให้มันได้ผลเร็วที่สุดจะทำอย่างไร มีอุบายใดบ้างที่จะทำให้ปฏิบัติได้ผลเร็ว อาตมาก็บอกว่ามันไม่มีแล้วในโลกนี้ วิธีที่จะปฏิบัติให้ได้ผลเร็วกันจริงๆก็อยู่ที่การตั้งใจทำจริง ทำลงไปโดยปราศจากความลังเลสงสัยใดๆทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น ท่านอาจจะไปศึกษาวิธีปฏิบัติกรรมฐานจากสำนักของท่านผู้ใดผู้หนึ่ง เช่นท่านสอนให้ภาวนายบหนอพองหนอ เราก็ปักใจมั่นลงไปว่าเราจะปฏิบัติอย่างจริงจัง ไปเรียนจากหลวงพ่อวัดปากน้ำสัมมาอรหังก็ตั้งใจให้มันจริงจังลงไปว่าเราจะปิดว่าจะปฏิบัติตามแบบฉบับของท่าน ถ้าอย่างสมมติว่าไปเรียนจาก ท่านอาจารย์เสาอาจารย์มั่นท่านสอนให้ภาวนาพุทโธก็ตั้งใจให้มันมั่นลงไปว่าเราจะภาวนาพุทโธ ข้อสำคัญมันก็อยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ตรงการทำจริง เอาต่างว่าสมมติว่าท่านจะบริกรรมภาวนาอันใดก็ตาม หากท่านจะตั้งใจให้มันแน่วแน่ลงไปว่า เราจะนั่งสมาธิ ให้ได้วันละ4 ครั้งหรือ3 ครั้งก็ตาม แต่ละครั้งจะทำสมาธิให้มันได้ครั้งละ1 ชั่วโมง แล้วก็ตั้งใจทำให้มันได้จริงจังลงไป แล้วผลมันจะเกิดขึ้นมาเอง แต่ที่เราปฏิบัติแล้วเราไม่ค่อยจะได้ผลเท่าที่ควรนั้น เพราะเราไม่สามารถที่จะตัดความกังวลสงสัย ในระเบียบวิธีการที่ปฏิบัตินั้นๆ เพราะ วันนี้ มาฟังเทศน์ที่วัดนี้ หลวงพ่อวัดป่าท่านอาจจะแสดงว่าให้ภาวนาพุทโธ แต่ถ้าเผื่อพรุ่งนี้ไปฟังเทศน์วัดมหาธาตุ อาจารย์ใหญ่วิปัสสนาท่านอาจจะสอนให้ภาวนาว่ายุบหนอพองหนอ วันหลังไปวัดปากน้ำหลวงพ่อวัดปากน้ำอาจจะสอนให้สัมมาอรหัง แล้วเราก็จะเกิดความสงสัยเอ๊ะทำไมพระสอนไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดความสงสัยขึ้นมาอย่างนี้ใจของเรามันก็ลังเล ในเมื่อลังเลลงไปแล้ว เราก็ไม่อาจที่จะจับ หลักอันใดมาเป็นข้อปฏิบัติของเราอย่างจริงจัง นี่คืออุปสรรค <coughs> สิ่งที่เป็นอุปสรรคแก่การปฏิบัติ เพราะฉะนั้นมีทางเดียวอยู่ตรงที่ว่าท่านจะปฏิบัติแบบไหนอย่างไรก็ตาม ขอให้ท่านตั้งใจให้มั่นคงลงไป ว่าเราจะยึดแบบนี้แหละเป็นเครื่องปฏิบัติ เพราะเหตุว่าคำบริกรรมภาวนาทุกอย่างนั้นเป็นแต่เพียงอุบายที่จะทำฝึกหัดจิตให้มันติดอยู่กับสิ่งที่เรานึกบริกรรมภาวนาอยู่เท่านั้น เป็นอุบายเพื่อจะให้พลากความรู้สึกนึกคิดที่เรา ส่งกระแสจิตฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ต่างๆแล้วให้มารวมอยู่กับคำบริกรรมภาวนาเพียงคำเดียวเป็นเบื้องต้นก่อน จุดมุ่งหมายมีอยู่เพียงแค่นี้ ทีนี้ในอันดับต่อไปเนี่ย อาตมาจะได้นำแบบวิธีการที่ ท่านอาจารย์เสาท่านได้สอนกรรมฐานมา ไปเทศที่วัดเบญจมาบพิตรก็ได้เทศให้ท่านทั้งหลายฟังแล้ว ท่านอาจารย์เสาท่านสอนกรรมฐานท่านแบ่งออกเป็น3ขั้นตอน ตอนที่ท่านสอนให้บริกรรมภาวนาพุทโธ ตอนที่สองสอนให้พิจารณาอสุภกรรมฐาน ตอนที่สามสอนให้พิจารณาธาตุกรรมฐาน ทีนี้วิธีการ ภาวนาพุทโธหรือเรียกว่าบริกรรมภาวนานั้น ถ้าท่านผู้ใดสนใจก็หนังสือเล่มเล็กๆที่แจกไปเมื่อสักครู่นั้นนั่นแหละคือแบบภาวนาแบบท่านอาจารย์เสา ท่านอาจารย์เสาท่านสอนว่าหลังจากที่เราไหว้พระสวดมนต์จบแล้วก็ให้แผ่เมตตา เมื่อแผ่เมตตาแล้วก็มากำหนดจิต นึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ แล้วก็บริกรรมภาวนาเอาเพียงแค่พุทโธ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 คำเดียว ใครจะนึกพุทพร้อมกับลมเข้าโธพร้อมกับลมออกก็ได้ ถ้าหากการนึกพุทพร้อมลมเข้าโธพร้อมลมออก จังหวะของการหายใจมันอาจจะช้าไป จิตอาจจะส่งกระแสไปในทางอื่นได้ ก็ให้ปล่อยวางการกำหนดรู้ลมหายใจเสียนึกพุทโธให้เร็วๆเข้า ให้มันติดต่อกันเป็นพืชโดยไม่ขาดสาย นึกอยู่อย่างนั้น อย่าไปนึกว่าเมื่อไรจิตจะสงบเมื่อไรจะรู้จะเห็นเมื่อไรจิตจะสว่าง ไม่ต้องนึก หน้าที่ของท่านมีแต่นึกพุทโธพุทโธพุทโธไว้ในใจนึกเบาๆอย่าให้มีอาการข่มจิตอย่าให้มีอาการเกร็งกล้ามเนื้อต่างส่วนต่างๆของร่างกาย นั่งในท่าที่สบายนึกถึงอารมณ์พุทโธให้สบายสบายให้เบาใจที่สุด แล้วก็นึกอยู่อย่างนั้นจดจ้องอยู่ที่พุทโธ เอาพุทโธไว้ที่จิตเอาจิตไว้ที่พุทโธ ในเมื่อเรานึกพุทโธ พุทโธก็อยู่ที่จิตจิตก็อยู่ที่พุทโธเพราะจิตเป็นผู้นึกพุทโธนึกอยู่อย่างนั้น จนกว่าจิตจะสงบลงไป ในเมื่อจิตเริ่มสงบลงไปนั้น มีข้อที่จะพึงสังเกตได้ว่า เมื่อเรามีอาการรู้สึกเคลิ้มเคลิ้มเหมือนกับจะง่วงนอน อย่าไปเข้าใจผิดว่าเราจะง่วงนอนหรือจะนอนหลับ ให้บริกรรมภาวนาพุทโธเข้า เมื่อจิตสงบวูบลงไปเหมือนอาการง่วงนอนก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามเรื่องของมันอย่าไปฝืน ในตอนนี้นักภาวนาทั้งหลาย ในเมื่อรู้สึกว่ามีอาการเคลิ้มเคลิ้มเหมือนกับจะง่วงนอน แล้วก็มีอาการวูบลงไปแล้วก็ตกใจ เกิดเอะใจขึ้นมาแล้วก็มาตั้งต้นใหม่ จิตก็เลยไม่สงบอีกสักที เพราะเราไปตกใจเสียก่อน ในขณะที่เราบริกรรมภาวนาอยู่นั้นอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ให้เรากำหนดรู้ลงที่จิตและบริกรรมภาวนาพุทโธลงที่จิต เมื่อจิตของเราสงบเคลิ้มลงไปแล้วก็สว่างขึ้นมา คำบริกรรมภาวนาพุทโธหายไปจิตไม่นึกถึงพุทโธอีกแล้ว ในตอนนี้ก็อย่าเข้าใจผิดว่าเราเผลอไป มันเป็นธรรมชาติของจิตที่สงบลงไปด้วยบริกรรมภาวนา เมื่อภาวนาพุทโธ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 จิตสงบปุ๊บลงสว่างลงไปแล้ว คำบริกรรมภาวนาหายไป แต่ผู้ที่ไม่เข้าใจเมื่ออาการของจิตเกิดขึ้นอย่างนี้ เลยเข้าใจว่าตัวเองนั่นเผลอสติไปแต่ความจริงมันเป็นการเปลี่ยนสภาพของจิต จิตที่จะเริ่มเปลี่ยนสภาพเข้าไปสู่สมาธินั้นมีอาการเหมือนจะนอนหลับ นี่เพิ่งทำความเข้าใจไว้อย่างนี้ ทีนี้ในเมื่อมันมีอาการเคลิ้มเคลิ้มแล้วก็วูบลงไป พอมันหยุดวูบแล้วถ้าจิตจะเป็นสมาธิพอนิ่งพับมันก็เกิดสว่างขึ้นมา แต่ถ้ามันจะนอนหลับมันก็หลับมืดไปเลยไม่มีความรู้สึกภายใน อันนี้ระยะเบื้องต้นของจิตที่เป็นจากการบริกรรมภาวนา ทีนี้ในอันดับต่อไป เมื่อจิตของเราสงบวูบลงไปนิ่งสว่างขึ้นมาแล้ว ในตอนนี้ถ้าหากว่าจิตของเราไปนิ่งสว่างอยู่เฉยๆเราจะทำอย่างไร ท่านอาจารย์เสาท่านสอนให้กำหนดรู้อยู่ตรงที่จิตสว่างกำหนดรู้เฉยอยู่